ครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มตกเย็นกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีคนมานั่งมาพักผ่อนกันแล้ว นะครับ เริ่มมีคนนั่งพักผ่อนกันแล้วบรรยากาศยามเย็นก็ สบายๆนะครับสบายจริง อ่าเนี่ยฮะ เริ่มมีคนถ่ายลงถ่ายรูปก็เหมาะกับการมาพักผ่อนครับผม อ่า ฮะ ที่พักที่เขาแนะนำมาครับ นี่มีบาร์นะครับสำหรับใครที่อยากสั่งเครื่องดื่มก็สั่งได้นะครับ จัดเซตอาหารไว้เรียบร้อยนะครับสั่งไว้ก็ เดี๋ยวให้เขาเอามาลงตอนทุ่มครึ่งนะครับผม ระหว่างนั้นก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์สังสรรค์กันไปก่อนนะครับ นี่อันนี้โต๊ะนิคม แก๊งนิคมนี่อันนี้คนชวน เออคนชวนไงทีแรกว่าไก่ไม่มาเราเหลือให้มาแล้วเกิน
เสียงแฟนมาด้วยข้างบนอ่ะ
ฮะไหนวะ พูดพูดดังไปโธ่ นี่ ตอนนี้ก็ยังรออาหารกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอมากันครบๆก่อนอาหารลงค่อยอีกทีหนึ่ง อ่ะก็ ออกมาสัมผัสบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมที่เกาะช้าง เออ อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกอีกอีกร้านหนึ่งใช่ปะ โอ้ยไอร้านนี้น่าเข้าอ่ะพี่พาน ไอร้านนี้น่าเข้าพี่ เขามีใช่ไหมเนี่ย นี่ฮะชื่อร้าน เออ คือถ้าเป็นช่วงที่แบบ เทศกาลท่องเที่ยวนี่ผมว่าคนน่าจะเยอะนะฝรั่งเงี้ยนะ พวกฝรั่งต่างชาติคนไทยอย่างเงี้ยน่าจะมาเที่ยวกันเยอะ อืม เป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวเลย Sun and Soul นะ รู้สึกว่าตามที่พี่โจบอกเนี่ยไอ แถวเนี้ยทั้งหมดน่ะเหมือนจะเป็นแบบเครือญาติกันใช่ใช่ไหมพี่วาน
ใช่
เหมือนแบบเป็นเครือญาติกันนะแถวนี้นะ
ส่วนหนึ่ง
เออ
แต่ไม่รู้ถึงก็ตรงไหน
เออมันแบบมันเหมือนแบบระบบกงสีอะก็มีแต่ญาติญาติกันเงี้ยทำเป็นรีสงรีสอร์ทกัน
มีอะไรอร่อยซื้อมาฝากด้วย ไอ้
มีล็อก
บอกว่าเดินมาชมไฟ ออกมาเดินชมไฟมีอะไรอร่อยซื้อมาฝากด้วย มีถามว่ามีตังค์ไหม
ตามภาษาหนุ่มโสดเอ้ยนี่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 เช่าเนี่ยเขาเขาเขาคิดยังไง
นั่นแหละแปดร้อย เข้าตอนนี้ ต้องเช่าตั้งแต่ตอนเรามาแล้วก็ออกมา นี่ นี่ไม่เห็นไปไหนกันเลย อยู่ในรีสอร์ท
อืมตั้งแต่มาถึงนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะกิจกรรมหลักๆมีอะไรบ้างอ่ะก็แค่เล่นน้ำ
ตอนนี้
เออแล้วก็เล่นน้ำทะเล
ไปถึงนู่นแล้วไปถึงนู่นแล้ว
<laughs> อาบน้ำกินข้าวเงี้ยนึง
ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนจะกูจะข้ามไปฝั่งโน้นอยู่ไอ้ที่ว่ากูบ้าแข่ง
อ๋อเออไอพายังได้ไปขี่รถเล่นกับแฟนอยู่นี่หว่า
ดีเอราวัณเกาะช้าง
อ่ะมีแหล่งท่องเที่ยว
แสงตะวันรีสอร์ท
เนี่ยคือเดินมากันแบบเหมือนกลุ่มนักท่องเที่ยวอย่างงี้นี่ มันน่าจะมีคนมาไอ้นี่มั้งเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าเราเดินมาหาเด็กอีก เออ เดินมาหาที่ที่ปล่อยน้ำอีกแย่แย่แย่ ทรงแต่ละคนนี่อย่างได้เลยแบบมองสอดสายสายตาไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เรามันต้องมองไอ้เที่ยว แต่ละพื้นที่
<laughs>
ผมมาเป็นเมือง
เราแค่เธอนั้นพอนะ
เออแต่เซเว่นก็เซเว่นก็ค่อนข้างถี่นะแถวนี้นะ
มีอยู่มีตรงนู้นก็มีอีกนะมีโลตัส
เออถี่อยู่ เออ
มีแมคโครก็มี
ก็สะดวกสบายนะเซเว่นหาง่ายดี
บิ๊กซีก็มีไหนๆมีบิ๊กซีแล้วมีมีแมคโครเลยดีกว่า
อืม มันก็อำเภอย่อมๆนะพี่นะ
เออ
เออก็อำเภอเกาะช้างนะ ชื่อก็บอกอำเภอเกาะช้าง โอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวไปตัดกันก่อน คลิปยาวไปเดี๋ยวลงไม่หมดอีก
แต่